โลละ5,000ครับผม
ฮะโลละ5,000 บาท
โลละ5,000ครับ
โอ้เนี่ยนะครับผมราคาดีมากเลยพี่โลละ5,000เลยโอ้ย
ครับผม ถ้าเป็นไซส์นี้ แต่ที่โลละ1,500ครับผม
โอ้โหนะครับกิโลละ1,500นะครับเป็นไอไซส์นี้เป็นพ่อแม่พันธุ์ได้ยังพี่โอ้
อันนี้
เต็มไปหมดเลยครับเพื่อนๆโอ้สังเกตว่าตัว Red Runner เนี่ยครับเขาจะเล็กกว่ารูเปียเมื่อกี้นะครับใช่ไหม
ครับผมเล็กกว่ามันครึ่งหนึ่งครับผม
เข้ามาตกใจตื่นเต้นมากเลยครับเห็นว่าพี่เลี้ยงแมงสาบเนี่ยพี่จุดเริ่มต้นการเลี้ยงแมงสาบเนี่ย พี่เริ่มเลี้ยงมากี่ปีแล้วครับพี่
นี่เลี้ยงมาระยะมันเวลา3 ปีแล้วครับผมเริ่มแรกเลยเราเลี้ยงปลามังกรครับผมพอดีปลามังกรกับเตา
คือมันเป็นยังไงพี่
มันตายครับผม
โอ้
<laughs> มันตายครับผม
ย ปลามังกรกับดาวนะครับผม
ทีนี้เหยื่อมันเหลือมันไม่รู้จะทำไปไหนก็เลยลงประกาศขายดู ปรากฏว่ามันขายได้ขายดีขายดีมากเลย ขายใหญ่ไม่ทันเลยครับผมทุกวันนี้ก็ยังไม่ทันครับผม
โอ้โห โอ้โหเลยยึดเป็นอาชีพเลยใช่ไหมพี่
เป็นอาชีพเสริมได้อย่างดีเลยครับผมเดือนนึงก็หลักหมื่นนะครับผม
โอ้โห ตอนนี้นะพี่เลี้ยงไว้กี่สายพันธุ์ครับเลี้ยงไว้เยอะไหม
ทั้งหมดที่มีหลักๆคือสามสายพันธุ์ครับผม
ครับ
อันนี้จะเป็นบ่อ พ่อแม่พันธุ์รูเบียครับผมตัวมันจะ ซ่ากว่าแมงสาบบ้านเยอะครับผมตัวเมียอันนี้เจอตัวเมียครับผมไม่มีปีกครับผม
โอ้ ไม่
จะออกสีน้ำตาลหน่อยนึงครับผม
ไม่ ไม่เหมือนแมงสาบบ้านใช่ไหมพี่
ไม่เหมือนครับไม่มีกลิ่นครับผมอันนี้จะไม่มีกลิ่นไม่มีเสียงรบกวนครับผม
อ๋อ อ๋อไหนตัว
ตัวผู้จะมีปีกครับผม
ผู้จะมีปีกอย่างนี้
ใช่ครับผม ก็ดีมันเก็บรักษาง่ายเดี๋ยวต่อช้า
มันโตช้าแต่มัน ดูแลง่าย
ดูแลง่ายแล้วก็มีโปรตีนสูงสูงมากสูงกว่าว่าจิ้งหรีดพวกสติงพวกนี้เป็น10%
เหรอ
20%เลยครับส่วนใหญ่แล้วสำหรับเลี้ยงส่งก็จะเลี้ยงกินแมลงครับผมพวกกิ้งก่า
สัตว์เลี้ยง
พวกปลามังกร ปลาหมอสีพวกนี้มันกินได้หมดเลยครับ
เนี่ยเขาขายตัวขนาดไหนอ่ะ
ก็ตั้งแต่แรกเกิดเลยครับไซส์แรกๆอย่างนี้ครับ
นี่แหละเกิดเขาอะนะครับพี่
ครับผมแรกเกิดเลยอย่างนี้
โอ้
โลละ5,000ครับผม
ฮะโลละ5,000 บาท
โลละ5,000ครับ
โอ้ เนี่ยนะครับผมราคาดีมากเลยพี่โลละ5,000เลยโอ้ย
ครับผม ถ้าเป็นไซส์นี้ แต่ที่โลละ1,500ครับผม
โอ้โหนะครับกิโลละ1,500นะครับเป็นไอไซส์นี้เป็นพ่อแม่พันธุ์ได้ยังพี่
อันนี้เรียบร้อยเหลือมันคาบหนึ่ง
เหลือเราคาบอีกคาบนึง
ใช่ผมมันจะเป็นอย่างนี้เลยครับ
อ๋อ ถ้าตัวไอ้สีดำๆอย่างนั้นก็คือ
พ่อแม่พันธุ์แล้วครับ
พ่อแม่พันธุ์ แล้วพี่นานไหมพี่กว่าไอ้ตัวเบบีตัวเล็กๆเมื่อกี้เนี่ยตัวเล็กๆอย่างเงี้ยจะโตเป็นพ่อแม่พันธุ์นะพี่
เพราะมันใช้ระยะเวลามัน7 เดือน8 เดือนครับผม
แล้วประชากรนะครับของรูเปียของพี่เนี่ยมีเยอะแค่ไหนครับตอนนี้
ตอนนี้เฉพาะบ่อนี้บ่อเดียวประมาณ35 โลได้ครับผม
35 โลโอ้โหโอ้ยพี่แล้วเนี่ยพี่เอาขนมมาให้มันเป็นอาหารแล้วครับพี่
ครับผม อันนี้จะเป็นเศษขนมปังครับผม
โอ้ยมันกินหรูอยู่แพงนะเนี่ยโอ้โหพี่ เป็นเศษขนมปัง
หลักๆจะมีผลไม้กับเศษขนมปังเนี่ยครับอาหารไก่ครับผมอาหารไก่อาหารหมาอาหารแมวได้หมดเลยครับ จริงๆแล้วมันกินได้ทุกอย่างเลยครับ
แล้วมันจำเป็นต้องมีน้ำให้เขาไหมพี่
น้ำมีครับผมอันนี้จะเราจะใส่ ที่ให้น้ำไก่เลยครับ
โอ้อ้าวพี่ทำไมเห็นเอาผ้าไปแช่ด้วยอ่ะพี่
กันพวกตัวเล็กๆมันจะจมน้ำตายครับ
พี่ก็เลยเอาผ้ามาใส่ไว้นี่ครับ
เอาใส่ผ้าลงไว้ กันให้มันไม่ให้มันจมน้ำตายครับ
การตัวเล็กๆไม่ให้มันจมน้ำตาย
ใช่ ครับผม
การให้น้ำเนี่ยสำคัญไหมพี่
มันสำคัญว่าขัดน้ำมันก็จะกินกันเองครับเพราะที่มันลอกคราบใหม่ๆมันจะโดนกินครับถ้ามันขัดน้ำพวกนี้มันจะชอบมืดๆแคบๆแล้วเราก็เอาแผงไข่มาจัดให้มันรกๆหน่อยนึง
อ๋อ เอาแผงไข่มาเรียงจัดไว้อย่างเงี้ยไอ้พันนี้มันกินผ้ากินผ่อนเหมือน แมงสาบบ้านเราไหมพี่
ไม่กินครับไม่กินเพราะนี่อยู่ง่ายอยู่ดูแลง่ายแล้วก็อยู่เรียบง่าย
แล้วสะอาดด้วยนะพี่เนาะ
ใช่ครับผมไม่มีกลิ่นเลยไม่มีเลยครับผมถ้าเป็นสายพันธุ์นี้จะออกลูกเป็นตัวเลยครับนี่คือแรกเกิดเลยประมาณ 3-4 วัน
ไม่มีกลิ่นสาบเลยเนาะ อ๋อ นี่3-4 วันแล้วครับเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่3-4 วัน
มันจะออกลูกเป็นตัวเลยครับ
โอ้นี่
สายพันธุ์ที่2นะครับจะเป็นเล็กลังเลอร์ครับผมวิ่งเร็วมากเลยครับต้องคอยระวังครับ
ว่าแล้ว Red Runner
เปิดปั๊บมันวิ่งเลยครับ
นักวิ่งสีแดงใช่ไหมพี่
ครับผม
นี่ครับผม นี่โอ้
นี่
เต็มไปหมดเลยครับเพื่อนๆโอ้สังเกตว่าตัว Red Runner เนี่ยครับเขาจะเล็กกว่ารูเปียเมื่อกี้นะครับใช่ไหม
ครับผมเล็กกว่ามันครึ่งหนึ่งครับผม
เขาเอาไปทำอะไรพี่อย่างเงี้ย
วันนี้จะเป็นพวกอาหาร สัตว์เลี้ยงกินแมลงเหมือนกันแต่ว่าพวกนี้จะตกปลาได้แทนพวกแมลงสาบบ้านได้
อ๋อ โอ้ก็เอาไปตกปลาแล้วก็เป็นเหยื่อได้เหมือนกัน
เอาไปตกปลา ใช่ครับผม
โอ้โหเนี่ยนะครับตัวเขากระปุกระปิน่ารักมากเลยพี่เขาออกลูกเป็นตัวเป็นไข่ครับตัวเนี้ย
ตัวนี้จะเอาลูกเป็นไข่ครับผมนี่ครับผมจะเป็นไข่
อุ้ยนี่
แมลงสาบครับผมเรียกลังเลอร์ครับผม
อุ้ยทำไมสีมันสวยจังเลยอะพี่ ดูไม่น่ากลัวเลยอะครับสีมันนะ
สวยน่ารักน่าใช้ครับผม
เนี่ย อุ้ยสวยนะครับนี่คือสีของ Red Runner เห็นไหม
วันนี้เพิ่งออกจากไข่วันนี้ประมาณสัก10
อ๋อ
กว่าวันครับผมวันนี้เล็กๆวันนี้
ลูกเขาวิ่งไวมากเลยนะครับ10 กว่าวันอย่างเงี้ยนะครับก็ออกมาวิ่งแล้วพร้อมที่จะเป็นพ่อแม่พันธุ์เนี่ยมันนานไหม
ตัวนี้จะเร็วครับผมใช้ระยะเวลามัน3 เดือน4 เดือนก็เป็นพ่อแม่พันธุ์แล้วครับ
พี่ขายเป็นตัวหรือเป็นไข่ยังไงครับ
ขายได้หมดเลยครับแล้วแต่ลูกค้าต้องการครับถ้าอย่างไข่อย่างนี้ขีดละ500
อย่างเงี้ย
บาทครับผม
ขีดละ500 บาทโอ้โห
ครับผม ตัวนี้จะเหมาะกับพวก อนุบาลลูกปลาพวกเลือดแรกเกิดพวกนี้ลงไปฟักอีก ร้อยอีกใช้เวลาประมาณ20
อ๋อ
วัน21 วันถึงจะเป็นตัวครับ
ถ้าเราเหลือจากการให้อาหารสัตว์อีก 3-4 เดือนมันโตเป็นพ่อแม่พันธุ์มันก็สามารถเลี้ยงได้สิพี่
ได้ครับผมมันจะขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆครับผม
เอ้าอย่างนี้ซื้อของพี่ซื้อแค่ทีเดียวก็พอ
ก็มาจากรอบเดียวครับถ้าเขาเลี้ยงไม่เยอะเลี้ยงไม่เยอะก็จะเป็น พ่อแม่พันธุ์รุ่นต่อไปเลย
โอ้ยนี่แหละครับข้อดี
ถ้าสัตว์เลี้ยงกินไม่ทันก็จะไม่ต้องประหยัดอาหารได้เยอะเลยครับ
โอ้โหนะครับผม
อันนี้จะเป็นรุ่นพ่อแม่พันธุ์เลยครับไม่อย่ารอไข่
ไหน
นี่พ่อแม่พันธุ์เลยครับผม้
โอ ยนี่ครับ นี่คือรุ่นพ่อแม่พันธุ์นะครับผม
ใช่ครับผม อันนี้จะรอเดือนละ1,000 บาทครับผม
กิโลละ 1,000 บาท
ครับผม
พร้อมที่จะไปวางไข่ได้เลย
ไปถึงออกไข่ได้เลยครับผม
โอ้โหนะครับผมกิโลนึงอ่ะมันจะได้เยอะได้น้อยแค่ไหนพี่
โอ้เป็นพันๆตัวครับ
โอ้ยคุ้มอ่ะใช่ไหมพี่
ผมครับ
อาหารการกินของเขาเนี่ยพี่ยุ่งยากไหม
อาหารกินแบบเดียวกับรูเบียเลยครับผม
อ๋อ
ขนมปังกับผลไม้สด
เหมือนกันเลยแปลว่า
เหมือนกันทุกอย่างเลยครับ
งานอดิเรกของพี่นี่ใช้เวลาเลี้ยงไม่ได้นานไม่ได้ยากเลย
ไม่ต้องใช้เวลาดูแลมากครับผมอาทิตย์หนึ่งอาจจะให้อาหารครั้งสองครั้งครับผม
แค่นั้นเอง
แค่นั้นครับผม
แล้วดูแค่น้ำอย่าให้ขาด
แต่ให้น้ำอย่าให้มันขาดแค่นั้นนะพอครับไซส์นี้จะเป็นไซส์ออกจากไข่มันออกจากไข่ไป
นี่ โอ้โห
นี่ครับ
อ๋อนี่แรกเกิดนะครับ
นี่คือ
นี่เพื่อนๆเห็นไหมครับนี่โอ้นี่ วิธีการฟักไข่ของพี่ก็ฟักอย่างนี้เลยใช่ไหม
ครับผมท่านเอาอะไรที่มีปิดได้สนิท
ครับ
กันจิ้งจอกกันอะไรเข้าไปกินใส่รังไข่เพื่อให้มันตัว แรกเกิดมันได้มีที่หลบมีที่ซ่อน
ครับผม
มีที่เกาะ
อุ้ยลูกเยอะเยอะเยอะพี่โตไปเนี่ยเป็นประชากรได้เยอะเลยเนาะ
หลังจาก
2-3 เดือนก็เป็นพ่อแม่พันธุ์โอ้โห
จอก ที่ระบายอากาศครับผม
นี่อย่างนี้นะครับ
อันนี้ก็ใช้ได้แล้วครับเพราะขนมปังผสมน้ำนิดนึงให้มันชื้นๆหน่อยนึงตอนนี้มันจะชื้นมันจะไม่แห้งให้มันกินง่ายขึ้น
อ๋อ ชื้นๆหน่อย ก็คืออาหารของ แมงสาบตัวโตนั่นแหละแต่ว่าเรามาใส่น้ำให้มัน
ให้มันชื้นนิดนึง
ชื้นๆหน่อยเพื่อเขาจะได้กินง่าย
ครับผม ครับผม
แล้วก็น้ำต้องเตรียมไว้เหมือนเดิมใช่ไหมพี่
น้ำจะไม่ค่อยเดียมเพราะว่ามันจะจมน้ำตายครับเราจะไม่เดียม แต่ให้เป็นผลไม้แทนเพราะผักผลไม้สด มะละกอสดอย่างเงี้ย
อ๋อ
ให้มันกินแทนน้ำเอา มันจะดีกว่าอันนี้สายพันธุ์ที่3ครับผมอันนี้สับเก็บครับผม
อ๋อนี่ อุ้ย แกบของไทยเนี่ยนะครับผม
ใช่ครับผม
โอ้โหนี่
สับเก็บ
เยอะแยะมากมายเลยครับ
มันจะวิ่งเร็วมาก ตัวนี้จะเอาไว้ตกปลาอย่างเดียวเลยครับผมตัวมันจะหอมครับผม
อู้ ตัวมันเขาจะมีกลิ่นปลาจะชอบ
ครับผมปลาจะชอบมากเลย
อันนี้แมงสาบไทยๆเนี่ย การขยายพันธุ์พ่อแม่พันธุ์เขาต้องใช้เวลานานแค่ไหนพี่
ออกลูกเหมือนเป็นตัวเหมือนกันครับผมตัวนี้จะ
ออกเป็นตัวพี่
ออกเป็นตัวครับ
อ๋อ นี่ครับ เนี่ย
ในตัวเขานี่คือเพิ่งลอกคราบครับผม
ครับ อู้นี่ขาวอย่างนี้เลยนะครับ เหมาะเลยครับเหมาะเลยเห็นไหมเพื่อนๆหนูนี่ครับนี่ครับลูกเล็กๆนะครับ โอ้โห
วันนี้จะไปตกพวกปลานิล พวกปลาเนื้ออ่อน
ครับ คือเอาไปเป็นเหยื่อ
ใช่ใช่อันนี้ขีดละ800 บาทครับผม
ขีดละ800 บาท
ครับผม
เอาพี่ช่วยบอกหน่อยครับผมรายได้ต่อเดือนเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ต่ำๆก็หลักหมื่นขึ้นไปครับผมบางเดือนละถึง20,000ครับผม
โอ้โห 15,000 ถึง 20,000 เลย
ครับผม
ครับ
ดูแลง่ายมากครับผมไม่ใช้เวลาไม่น้อยไม่เยอะให้อาหารเดือนละ 3-4 ครั้งวันอาทิตย์เรื่องงานอย่างเงี้ยวันอาทิตย์จะมาดูเรื่องอาหารกับเรื่องน้ำเช็คทีครั้งหนึ่ง
โอ้โห แล้วการตลาดในอนาคตพี่มองยังไงครับพี่มาเผยแพร่ขนาดนี้แล้วคนอื่นเขาทำตามพี่เยอะๆพี่จะเสียลูกค้าหรือเปล่าครับ
อ๋อไม่ครับยิ่งดีเลยครับเพราะช่วงนี้ ลูกค้าต้องจองเป็นเดือนๆก่อนถึงจะได้ของครับผม
ฮะ
จองเป็นเดือนเลยครับ
จองเป็นสาพี่จองเป็นเดือนๆเลยกว่าจะได้ของ
ครับผม
โอ้แต่ว่าตลาดก็ไม่ตันเลยดิพี่
ตั้งหลักขาดครับวันนี้ยังขาดแคลนเยอะเลย
โอ้ตลาดขาดแคลน
เราตามหากันวุ่นเลยครับ
โอ้เกษตรซอกกราวก็เลยมาชี้ช่องทางให้สำหรับคนที่มีอยากมีอาชีพมีรายได้อยู่กับบ้านได้นะครับ ใช้เนื้อที่น้อยลงทุนก็ต่ำมีรายได้ได้ตลอด
ตลอดเลยครับซื้อครั้งเดียวมันก็จะมีออกลูกมาให้เราเรื่อยๆค่อยๆเก็บเลย
ทุกฤดูกาลไหมพี่ติดหน้าฝนหน้าหนาวติดไหม
ไม่มีครับทั้งปีครับออกลูกทั้งปีเลยครับ
ได้ทั้งปีแล้วถ้าเพื่อนๆเนี่ยสนใจนะครับอยากเอาไปทำพันธุ์หรือไปทำเหยื่อตกปลาก็ดีเนี่ยครับสามารถติดต่อพี่ทางไหนได้บ้างครับ
ครับผม สามารถทักทาง Facebook เฮงเฮงฟาร์มได้เลยครับผมติดต่อได้ที่เบอร์ 0983459 6 ครับผม
ยินดีฮะแบ่งปันความรู้
ยินดีครับผมแจ้งล่วงหน้าสักนิดนึงครับผม นัดวันเข้ามาได้ดูได้เลยครับพิกัดอยู่ที่เทนทะเล20พระราม2ครับผมแสมดำครับผม
สำหรับคลิปนี้นะครับเกษตรซอกกราวก็ต้องขอบคุณพี่สันมากนะครับ ที่เมตตานะครับให้เกษตรซอกกราวได้มาพาเพื่อนๆนะครับ มาชมอาชีพแปลกๆ ที่สร้างรายได้ได้อีกดีอีกอาชีพหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับผม
ครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ
รับชมคลิปนี้เสร็จแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกสาระเรื่องราวดีๆ ที่เกษตรซอกกราวจะนำมาฝากเพื่อนๆอย่างแน่นอนสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ